สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันจันทร์ที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จออกหน้าพระตำหนักสิรินภาลัยวังสุโขทัยทรงบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งในปีนี้ทรงเจริญพระชนษา สามสิบเอ็ด ปี ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย แล้วทรงบาตรพระสงฆ์จำนวน สามสิบสอง รูป จากนั้นทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน ทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์ สามสิบสอง รูป ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายพระพรลา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ประสูติเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงสนพระทัยและมีพระปรีชาสามารถด้านต่างๆ อาทิ ด้านกีฬา ทรงได้รับคัดเลือกให้เป็นนักกีฬาทีมชาติไทย ไปร่วมการแข่งขันกีฬาแบดมินตัน ในการแข่งขันกีฬาซีเกม สองพันห้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์ โดยทรงได้รับรางวัลเหรียญทอง นอกจากนี้ยังทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย ทรงเข้าร่วมการแข่งขันในหลายรายการ ซึ่งล่าสุดทรงนำทัพนักกีฬาขี่ม้าของไทยคว้าเหรียญเงิน จากการแข่งขันศิลปะบังคับม้าในกีฬาซีเกม สองพันสิบเจ็ด ที่ประเทศมาเลเซีย ด้านการออกแบบทรงได้รับเชิญให้จัดแสดงผลงานการออกแบบเสื้อผ้า ภายใต้แบรนด์สิริวัณวรี ในงานปารีสแฟชั่นวีค ณ กรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศสถึงสองครั้ง รวมทั้งทรงออกแบบของตกแต่งบ้าน ภายใต้แบรนด์สิริวัณวรีเมซง นอกจากนี้ยังทรงจัดตั้งโครงการอนุรักษ์แนวปะการัง และสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริขึ้น เพื่อบูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลให้เป็นรูปธรรม และดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีความมั่นคงและยั่งยืน เวลา เก้านาฬิกายี่สิบสามนาทีเสด็จไปยังท่าวาสุกรีในการนี้ประธานพระวโรกาสให้นายอัมพันธ์เวรุตันติรองอธิบดีกรมปศุสัตว์พร้อมด้วยข้าราชการกรมปศุสัตว์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติจากนั้นทรงไถ่ชีวิตโคหนึ่งคู่ซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายเป็นพระกุศลโดยจะนำเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริซึ่งจะนำไปให้ความช่วยเหลือนายสัญญาพึ่งเปี่ยมเกษตรกรอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้ประโยชน์ทางการเกษตรตามวัตถุประสงค์ของโครงการและพระปณิธาน พร้อมกันนี้ทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวายจำนวน สามสิบสอง ตัวคืนสู่ธรรมชาติ เสร็จแล้วเสด็จไปยังศาลาท่าน้ำประธานพระวโรกาสให้นายอรุณชัยพุทธเจริญรองอธิบดีกรมประมงปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมประมงพร้อมด้วยข้าราชการกรมประมงเฝ้าถวายพระพรแล้วทรงปล่อยปลาดุกและเต่าส่วนพระองค์อย่างละสามสิบสองตัว สำหรับเต่าจะนำไปปล่อยในสถานที่ที่เหมาะสมต่อไป พร้อมทั้งทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทยเก้าชนิดที่กรมประมงจัดถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติรวมทั้งสิ้น สามแสนเก้าหมื่น ตัวลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยาประกอบด้วยปลาตะเพียนขาวปลาตะเพียนทองปลาแก้มช้ำปลาสร้อยขาวปลาหมอไทยปลากรายปลายี่สกไทยปลาโพงและปลาบึกเพื่อขยายพันธุ์และคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติ และเมื่อเสด็จกลับถึงวังสุโขทัยเสด็จออกหน้าพระตำหนักสิรินภาลัยประธานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกเกษมอยู่สุขหัวหน้าสำนักงานราชเลขานุการในพระองค์นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นเสด็จออกณพระตำหนักสิรินภาลัยวังสุโขทัยทรงรับจากกันดอกไม้และของขวัญพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรองอธิบดีกรมราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญมาถวาย ส่วนที่อาคารกองงานส่วนพระองค์ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารวังสุโขทัยพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้แทนพระองค์เชิญจากการดอกไม้พระราชทานและจากการดอกไม้ประทานไปถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติอาทิสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ นอกจากนี้ยังมีคณะบุคคลต่างๆ ทั้งข้าราชการทหาร ตำรวจ แม่บ้านเหล่าทัพ รวมทั้งผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ เอกชน สมาคม องค์กร มูลนิธิ และสถาบันการศึกษา ตลอดจนคณะสื่อมวลชนสายข่าวในพระราชสำนัก จากสถานีโทรทัศน์ทุกช่อง นำจากกันดอกไม้และสิ่งของไปถวาย พร้อมทั้งลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติด้วยเช่นกัน จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ ค่ำนี้คุณวีรินทิรานาทองบ่อจรัส ดิฉันศศิชารัตนถาวร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ